นะครับร้อยเวรประเทศไทยได้รับแจ้งเรื่องอีกหนึ่งเรื่อง นะครับที่จะมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ รับฟังกัน มีเหตุฆ่ากันตายนะครับเกิดขึ้นที่สน.เพชรเกษม นะครับเขตบกน. 9ได้รับแจ้งนะครับว่ามีเหตุฆ่ากันตาย ที่บริเวณหน้าบ้านเลขที่162ซอยเพชรเกษม67เขตหลักสอง แขวงหลักสองเขตบางแคกรุงเทพมหานคร ผู้เสียชีวิตนะครับทราบชื่อ นางสาวนันทิชา อายุ36ปี ซึ่งเป็นภรรยาของผู้ก่อเหตุนะ ซึ่ง ผู้ก่อเหตุชื่อ นายมีภาพัฒน์ อายุ40ปีเป็นสามี ของกลางนะครับก็มีอาวุธปืน9 มม 3 กระบอก พร้อมเครื่องกระสุนปืนหลายนัด นะครับ รถ Honda 1 คัน พฤติการนะครับได้รับแจ้งว่า มีชาวบ้าน พบเห็นว่ามีคนเสียชีวิตในรถยนต์คันเกิดเหตุ ก็มีการแจ้งไปที่เจ้าที่ตำรวจ เพื่อให้มาตรวจสอบ หลังจากที่เจ้าที่ตำรวจนะครับเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วท่านผู้ชมครับ นะพบว่า ในรถดังกล่าวนั้นมี ผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นสุภาพสตรีเนี่ยนั่งอยู่ที่บริเวณเบาะ ข้างคนขับ ต่อมานะครับ ก็มีการ พบเห็นว่ามีนายมีภาพัฒน์ซึ่งเป็นสามีนั้นได้วิ่งหนีเจ้าที่ตำรวจนั้นขึ้นไปที่ บ้านเข้าไปในบ้านของตนเอง หลังจากการ เกลี้ยกล่อมนาน นะครับเพราะว่าสภาพศพของผู้เสียชีวิตนั้นมีร่องรอยถูกยิงด้วยอาวุธปืน ดังนั้นเจ้าที่ ก็ต้องสันนิษฐานก่อนว่า ผู้ก่อเหตุ น่าจะมีอาวุธปืน ก็เลยมีการปิดล้อมและก็เจรจา นะครับเพื่อให้ผู้เสียชีวิตนั้นเนี่ยเอาให้ผู้ก่อเหตุฮะ มารายงานตัวหรือมามอบตัว แต่ปรากฏว่า เจ้าที่ตำรวจนั้นนะครับก็มีการพยายามที่จะสังเกตนะครับเพราะ ต้องแน่ใจอยู่แล้วนะครับว่า ผู้ก่อเหตุนั้นมีอาวุธปืนอยู่ หลังจากที่มีการเจรจากันแล้วครับนะครับว่าทางด้านของผู้ก่อเหตุนั้นอยู่ที่บริเวณ หน้าต่างด้านหน้านะครับเจ้าที่ตำรวจก็พยายาม นะครับเข้าไปนะครับในบริเวณบ้านแล้วก็มีการเข้าไปจับกุมโดยละม่อมนะครับประกอบกับทางด้านของนายมีประพัฒน์นะครับก็ นะ ไม่มีการต่อสู้แต่อย่างใดก็มีการจับกุมตัวโดยไม่มีการใช้กำลังประทุษร้ายแต่อย่างใด ส่วนเบื้องต้นว่า มูลสายปลายเหตุเนี่ยมาจากอะไรก็ต้องติดตามนะครับว่าจะมีการสอบปากคำเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงว่าแล้วประการใดถึงใช้ อาวุธปืนนั้นยิงภรรยาของตัวเองเสียชีวิตแล้วกับ ท่านผู้ชมครับ เพิ่งมีบุตร3 คน ลูกคนโตนี่8 ขวบ บาปเคราะห์บาปกรรมนี่ก็จะไปตกอยู่ที่บุตรแล้วครับเพราะ พ่อก็จะถูกจับกุมดำเนินคดี นะครับแม่ก็เสียชีวิตลูก3คนต้องอยู่อย่างไร นี่คือความรุนแรงจาก ภายใต้ของผู้ใหญ่มีปัญหาแล้วไม่สามารถตกลง นะ หาที่ยุติได้ สุดท้ายก็ตัดสินใจด้วยการปลิดชีพ นะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไป บาปเคราะห์ทั้งหลายก็ตกอยู่ที่ครับที่เด็กๆอันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับให้ทางด้านของ คนที่เป็นพ่อแม่ นะครับต้องตระหนักให้ดี นะครับ หนักนิดเบาหน่อยคุยกันได้ไหมเจรจากันให้หาข้อยุติให้ได้ ไม่อย่างนั้นนะครับ ก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ อ่ะ มาที่ทางด้านของท่านผู้ชมท่านใดมีอะไรจะสอบถามเพิ่มเติมดูข้อสอบถามก่อนนะครับ สวัสดีครับ รู้ทั้งพ่อรู้ทั้งแม่ผมอีกเลย <laughs> ยังมาล้อพ่อล้อแม่นะ สวัสดีครับสวัสดีครับ บอกว่า ช่วยร้องกันตรึมให้ฟังได้ไหมครับ โอ้ยมันจะเสียทรงไหมครับ เดี๋ยวมันจะเก็บทรงไม่อยู่นะครับ อยู่ในเครื่องแบบไม่กล้าครับเดี๋ยวเขาหาว่า ใช้เครื่องแบบทำมาหากินอีก <laughs> นะ มีเพื่อนนามสกุลลีประโคนอยู่ที่ประโคนชัย นานนานเล่นขุดของเก่ามาแล้ว นะท่านธเนศนะครับ สวัสดีครับ เสียงเหมือนคุณสุทธิชัยหยุ่นเลยครับ อ้าวขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่ยุ่นเนี่ยเขามีเอกลักษณ์ของเขาผมไม่สามารถที่จะไปเทียบเคียง หรือไป ยกตนเสมอท่านได้ แต่ว่า เสียงผมก็เป็นเอกลักษณ์ของผม นะเวลาคุยก็จะเป็นเนี่ยครับออกเป็น accent นิดนึงนะฮะ โอเคนะครับ เรื่องต่อไป